ปรับเปลี่ยนคู่เอกล่าสุดอาทิตย์ที่ 30 สิงหาคม 2558 ชนะทรัพย์ PK แสนชัยมวยไทยยิมชก 130 ปอนด์มวยจังหวะเตะต่อยถนัดซ้ายฝีมือดีครบเครื่องหมัดหนักศอกซ้ายออกได้รุนแรงและแม่นยำต้นมีโอกาสได้นับได้น็อกเข่าในเหนียวแน่นมีขวางหน้าดักแทงดักเสียบแข็งแกร่งแข็งแรงเหลี่ยมมวยดีอาวุธมวยหลากหลายกว่าเก๋าเกมจะชนะปิ่นเพชร ศิษย์เจ๊แดงชก 132 ปอนด์มวยจังหวะเตะต่อยถนัดซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายได้รุนแรงหนักหน่วงเข่าในเหนียวแน่นล็อกรัดมัดตีเก่งแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงเหลี่ยมเชิงเป็นรองน่าจะเข้าถึงตัวคู่ชกลำบาก